เสียงน้อยยัง โอเค จบ <laughs> โค้ดสุดท้ายแล้วเนี่ย สิบสอง อันที่แปด เนี่ย สิบสอง อันที่แปด ครบแล้ว ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงอ่ะ <laughs> เฮ้ย อะไรนะ อันที่เจ็ดเหรอ เจ็ดหนึ่งเหรอ อันเนี้ยรู้สึกว่าเสียงจะเหมือนร่างล่าสุดเลยมั้ง Special โอ้โห มันใช่ร่างร่างล่าสุดที่ออกมาไหม ที่เป็นสีสีม่วงสีอะไรอะ โอเค แล้วก็ <laughs> จบกันแล้วนะครับกับการรีวิว คุ้มแล้ว <laughs> เล่นคุ้มแล้วล่ะ โอ้โห ดูดิ ร้อยกว่าโค้ดอะ ที่เล่นมา ใช้เวลาแบบอย่างละนาทีนาทีกว่ามั้ง ได้ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะ สองชั่วโมงในการรีวิว ถ้าใครสนใจก็ ลองลองหาซื้อในแอปส้มนะ <laughs> มันก็คุ้มดีอ่ะ คือบางบางโค้ดนะที่เห็นอ่ะ บางโค้ดมันจะเป็นแบบซ้ำๆอะไรเงี้ย ยัมมี่อะไรเงี้ย หรืออะไรสักอย่างอ่ะ มันมันซ้ำๆแล้วก็จะมีแบบแทรกเสียงอะไรมาแบบ ว้าวๆอ่ะนิดนึงอ่ะ เหมือนจะเป็นแบบร่างธรรมดาร่างพิเศษอะไรเงี้ยของของตัวนั้นๆ มันโอ้โหมันแบบพร่ำเพรื่อมากอ่ะ ที่เล่นมาบางบางโค้ดนี่เหมือนแบบเหมือนซ้ำกับโค้ดที่แล้วเลย แต่มันจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึง ให้มันแบบแตกต่างอะ มีแค่น้อยมากอะที่ ที่เป็นเสียงแบบเสียงพิเศษจริงๆอะ ถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อดูนะ ส่วนอันนี้ก็ใครที่ดูก็น่าจะได้ละวิธีซ่อมอะ <laughs> จะเรียกวิธีซ่อมดีไหม ตอนแรกอะไม่รู้ว่ามันให้มาทำไม นึกว่าแบบเอามาแบบ งัดตามแง่งอะเห็นปะแง่งฟันอะ งัดขึ้นอะไรเงี้ย งัดลง นึกว่ามันเอามาให้ให้แค่ทำแบบนั้น จนแบบเมื่อวันเมื่อวันก่อนอะเล่นแล้วมันรวนๆมั้งก็เลยเอามาดู หงายมาดูเนี่ย ที่ไหนได้ โอ้โห แม่งโยกไปโยกมา มันโยกได้ด้วยนะดูดิ เวลาแบบมันมันโค้ดไม่อ่านอะไรเงี้ย ก็ลองลองแงะๆดู ปรับให้มันอยู่แบบกลางๆอะไรเงี้ย ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมมันไม่ทำให้ดีเลย ดูเดมันมันให้มาเพื่อแบบมามาแงะมา <laughs> มาดันให้มันแบบกลางๆอะไรเงี้ย ทำไมแบบไม่ไม่ทำให้มันดีๆไปเลยวะ <laughs> งงว่ะ ให้เอามาดันอะแทนที่มันจะปรับปรุงให้มันแบบตรงๆไปเลยอะดีๆไปเลยอะแล้วเอามาขาย แต่มันก็นั่นแหละมันของแฮกอะเนาะ เล่นสนุกสนุก แต่ก็คุ้มนะคุ้มมากกับราคา เอามาแฮกเอามาอะไรอะแต่ก็สนับสนุนให้ซื้อของแท้นะ <laughs> เดี๋ยว เวลาแบบสนับสนุนซื้อของแท้อะไรเงี้ยเวลาซีรีส์ใหม่ๆมามันอาจจะแบบเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์เพิ่มเสียงดนตรีอะไรเพิ่มก็ได้ ขอบคุณที่รับชมย้อนหลังด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กดกดไลค์ กดแชร์ กดอะไรก็ได้ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ